คือผมเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเวลาการทำงานค่อนข้างเยอะเลย เวลาที่ทำงานเนี่ยก็ทำงานจริงจัง เวลาที่พักก็พักเต็มที่นะก็ง่ายๆคือ work hard play hard จริงๆ ฉะนั้นการทำงานของผมเนี่ยก็จะมีการวางแผนไว้ชัดเจนว่าเราจะทำอะไร 1 2 3 4 ในแต่ละวันนะครับเพื่อจะให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาเป็นสภาพสูงสุดนะครับ ครับผมหมอต้นนะครับนายแพทย์สฤษดิ์ ตันติอภิชาตนะครับอยู่ Amarante clinic ครับ การทำงานเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผมมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ การโฟกัสกับงาน เรื่องของเวลาการทำงาน เรื่องของประสิทธิภาพผลลัพธ์ในการทำงาน ซึ่งผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างต่างกับตัวจริง คือตัวจริงผมจะง่ายๆ easy หน่อยใจเย็น แต่ว่าเวลาทำงานเนี่ยผมจะค่อนข้างโฟกัสแล้วก็ลง detail เกือบทุกรายละเอียดในแต่ละเรื่องเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของการเลือกของเข้ามา หรือว่าเรื่องของการที่จะดู detail งานแต่ละอย่างที่จะออกไปเนี่ยผมค่อนข้างดูละเอียดมาก ฉะนั้นการที่เราเลือกเครื่องมือเข้ามาในคลินิกเหมือนกันครับ เราก็ต้องศึกษาดูก่อนว่าเอ๊ะในแต่บริษัทที่เราเข้ามาเนี่ยชื่อเสียงเขาเป็นยังไง มีปัญหาเรื่อง safety ไหม ต่อให้ผลลัพธ์ดียังไง ถ้ามันมีความเสี่ยงสูงเนี่ยมันก็ไม่ดี ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ใช้เวลาไม่นาน ผลลัพธ์ดี แล้วก็ระยะพักฟื้นไม่นานด้วย นั่นคือสิ่งที่ผมมองไว้ตลอดมานะครับ
10 คลินิกแรกนะครับที่เป็นสุดยอดผู้นำ PicoSure Pro นะครับในประเทศไทย Amarante clinic ครับขอเสียงปรบมือด้วย
กับ Cynosure เนี่ยถ้าให้พูดก็นานมากแล้วนะครับ พูดไปก็บอกถึงอายุเลยนะครับ เพราะว่า Cynosure เนี่ย ถ้าพูดเริ่มจริงผมรู้จักตั้งแต่สมัย Medlight C3 ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มาตรฐานแล้วนะครับ แล้วพัฒนาเป็น C6 ซึ่ง C6 สมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างดังมากเลย ฉะนั้นด้วยความที่เราเคยใช้มาหนักอย่างยาวนาน แล้วก็มี paper ตีพิมพ์หรือมีงานวิจัยค่อนข้างเยอะ พอ PicoSure ออกมาเนี่ยมันก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจ เพราะรู้สึกว่าทุกๆอย่างที่เราใช้มาเนี่ยมันเป็น standard มันก็ไม่น่าสงสัยกับตัวโปรแกรม PicoSure ว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่า Result จากคนไข้ค่อนข้างดีมากนะครับ รวมไปถึงผลลัพธ์ที่ได้จากพักฟื้นเนี่ยไม่นานด้วย เพราะเขาออกตัว Pro มาซึ่ง มันเป็นตัวช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับพลังงานต่างๆ หรือว่าผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นไปอีก ในปัญหาที่ยากๆเนี่ยก็สามารถแก้ได้มากยิ่งขึ้น มันก็ไม่แปลกใจครับที่ผมนำโปรแกรม PicoSure เนี่ยมาใช้คลินิกทันทีที่เขา นำเข้ามาในประเทศไทย วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พิเศษมากๆเลยเพราะว่านี้เรามีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาที่คลินิกของเราครับนั่นก็คือเจ้า PicoSure Pro นั่นเองนะครับซึ่งเราไม่พลาดที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้เข้ามาให้ผู้ใช้บริการทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า PicoSure Pro เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับแล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับ สิ่งที่ผมประทับใจนะอันที่หนึ่งคือระยะเวลาที่เราใช้กับค่าพลังงานที่ปรับได้คือ
ปรับพลังงานได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับมีพลังงานที่สูงขึ้นกว่าเดิมถึง 50% นะครับมันก็จะทำให้ระยะเวลาการรักษาและจำนวนครั้งลดลงได้ถึง 30%
ฉะนั้นเนี่ยพอเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น หรือว่าเรามีพลังงานที่มากขึ้นหรือ spot อื่นๆที่สามารถโฟกัสปัญหาได้มากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ result ออกมาเป็นประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ คือการที่เราทำอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้มันดีขึ้นเนี่ยมันมี2ด้านเสมอคือ1เนี่ย result เนี่ยมันดีขึ้นแน่นอน แต่สิ่งสำคัญนะครับเราก็ต้องเรียนรู้กับมันมากขึ้นไปด้วย เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันก็อาจจะมีความยากในตัวของมันที่เราต้องไปเรียนรู้ในเรื่องการปรับค่าพลังงาน หรือว่าพารามิเตอร์ไหนที่มันเหมาะสมจริงๆนะครับในปัญหาที่ยากๆขึ้นนะนั่นแหละคือสิ่งที่ผมว่ามันเป็น2ด้าน เราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมไปด้วยอัปเดตตามเทรนด์ให้ทันด้วย ฉะนั้นเราต้องมีเขาเรียก instructor หรือว่าคนที่คอยไกด์เราให้เราใช้พลังงานได้อย่างถูกต้อง นะครับไม่ใช่ยิงแค่ตามพารามิเตอร์หรือว่าตามแผ่นกระดาษที่เขาวางไว้ ฉะนั้นเราก็จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของอาจารย์ว่าเราจะใช้ยังไงพลังงานเท่าไหร่สำหรับคนไข้ผิวแบบนี้ หรือฝ้าแบบนี้เราควรยิงกี่ครั้ง ยิงยังไงยิงกี่รอบ ยิงพลังงานเท่าไหร่ ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคนที่จะซื้อเลเซอร์มาใช้ เพราะว่าถ้าเรายิงแต่ตามค่าตามพารามิเตอร์อย่างเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เหมาะกับทุกคน ฉะนั้นสิ่งสำคัญจริงเราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์นะของผู้ที่ใช้มาเยอะๆหรือว่าคนที่เคยทำ paper ออกมาแล้วไอ้อย่างเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ดีมากๆเลยฉะนั้นผมบอกเลยว่าหนึ่งเลยที่มีอาจารย์นิวัฒน์อยู่ใน process ของบริษัท หรือว่าในของ Cynosure เนี่ยมันเป็นทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกับวงการแพทย์ในการยิงเลเซอร์มากๆเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะ เป็น pro ทางด้านอะไรเนี่ยครับผมว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคือนอกจากในเรื่องฝีมือแล้วเนี่ยผมว่าการศึกษา คือมันไม่ได้พูดถึงพรสวรรค์อะไรอย่างเดียวนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าพรสวรรค์เนี่ยมีอยู่แล้วในเรื่องของการที่เรามาเป็นแพทย์ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการที่เราพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับในเมื่อเราเป็น expert ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสำคัญคือเราต้องมีการอัปเดตเทรนด์ตลอดเวลา เรื่องของเครื่องมือต่างๆ ที่มันมีความ precise มากขึ้น หรือว่ามีdowntime น้อยลงนะครับ รวมไปถึง เวลาที่เราทำงานเนี่ยครับมันต้องมีการโฟกัสนะครับเราต้องโฟกัสในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ย result มันออกมาดี นั่นแหละคือสิ่งคำว่า pro ของผม